สวัสดีครับวันนี้เรามา ชมฮุนไดเครต้านะครับซึ่งเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ ครับมีรุ่นที่เห็นอยู่นี้สีขาวนี้ก็คือรุ่นสมาร์ทซึ่งวันนี้มี ปรับโฉมนะครับมีปรับกระจังหน้าปรับหลายๆส่วนและที่สำคัญก็คือมีปรับราคาลงมานะครับและที่พิเศษสุดก็คือรุ่น Black Edition นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น Black Edition อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการดีไซน์ทั้งภายนอกภายในนะครับทั้งรุ่น Black Edition แล้วก็รุ่น Smart
ครับสำหรับวันนี้เป็นงานเปิดตัว ฮุนได เครต้า นะครับ เป็นตัว Relaunch ของเรานะครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นนะครับในรุ่นเทรนอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนรถที่อยู่ข้างๆตัวผมเนี่ยเป็นรุ่นท็อปครับ คือเป็นรุ่น Black Edition ครับ เป็น ฮุนได เครต้า Black Edition ราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับเรามาออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Driver Assist ต่างๆนะครับ หลังคา Panoramic เครื่องเสียง Bose แบบแปดลำโพง แล้วที่สำคัญครับของ Black Edition ของเขาก็คือว่ารถคันนี้เป็นสีดำทั้งคัน ล้อก็ดำ ดำทั้งคันจริงๆครับ สวยงามมากๆ สนใจสามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมฮุนไดทุกสาขาทั่วประเทศครับ
แล้วขุมพลังเป็นยังไงบ้างครับมี
ขุมพลังคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
มาดูที่การตกแต่งภายนอกนะครับ เครต้า Black Edition ตกแต่งพิเศษด้วยกระจังหน้าสีดำพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบ Hidden Price โลโก้กระจังหน้าสีโมโนโครม ช่องลมกันชนหน้า และซี่กระจังหน้าเป็นสีดำ ขณะที่ราวหลังคาก็เป็นสีดำด้วย ส่วนด้านข้างเสริมความเข้มด้วยคิ้วหลังคาซิลพิล่าพร้อมล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำ ส่วนไฟท้ายนะครับมาในรูปทรงของมุมแรงและไฟเบรกแบบ เอช เอ็ม เอส แอล ที่รวม กันอย่างลงตัว เสริมภาพลักษณ์ล้ำสมัยให้กับ รถยนต์ Black Edition คันนี้ ขณะที่กระจกบานหน้านะครับดีไซน์มา ให้โอบล้อมห้องโดยสาร มอบทัศนวิสัยให้มองดูแบบกว้างขวาง มาดูที่การออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับ ฮุนไดเครต้าก็จะมาพร้อมกับ การออกแบบระดับพรีเมียมนะครับ โดยด้านหน้าจัดวางให้แดชบอร์ดทอดตัวยาวถึงแผงประตูในลักษณะเดียวกับรูปทรงของปีกนก นะครับ ส่วนจอสัมผัสมีขนาด แปด นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อผ่าน Android Auto และ Apple CarPlay นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมี การออกแบบอื่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ทั้งช่องลำโพงแบบ สาม มิติ หัวเกียร์ตกแต่งสีน้ำเงินไฟส่องสว่าง แบบ Ambient Light นะครับ และหลังคา Panoramic Sunroof ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า สำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นนะครับ ก็ยังมี Push Start นะครับ มาตรวัดดิจิตอลขนาด สิบ จุดสองห้า นิ้วนะครับ ระบบ แจ้งแรงดันลมยางอัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้า พร้อมระบบออโต้โฮ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และแท่นชาร์จไร้สาย นอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากรีโมท พวงมาลัยก็เป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน ครับ เบาะวัสดุข้างในก็ระดับแบบ หรูหราพรีเมียมนะครับ สีดำ ด้านหลังเบาะที่นั่งผู้โดยสาร ครับก็ มีที่พักแขนพร้อมกับ วางแก้วกาแฟได้สองแก้ว มี แอร์นะครับ แยกต่างหาก มีแอร์หลัง แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี มาดูที่ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็เปิดขึ้นมานี่นะครับ ก็สามารถที่จะใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ระดับแบบ ยี่สิบแปด นิ้ว สองใบได้สบายๆนะครับ แล้วก็ ระดับถุงกอล์ฟนะครับ ก็ใส่ได้ ตรงนี้ก็จะใส่ ช่อง ยางอะไหล่พร้อมกับเครื่องมือ นอกจากนี้นะครับเบาะก็สามารถที่จะเก็บพับได้ไปด้านหน้า ขณะที่ขุมพลังของ ฮุนได เครต้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า นะครับ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ไอ วี ที นะครับ ทำให้สมรรถนะการขับขี่ และให้ความประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถ ปรับรูปแบบการขับขี่ได้ สี่ แบบ ได้แก่โหมด Normal Eco Sport แล้วก็ Smart นะครับ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ Traction Control ส่วนช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Torsion Beam นะครับทำให้การขับขี่ มั่นใจนะครับทุกสภาพถนน สำหรับระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยช่วยเหลือผู้ขับขี่ชั้นสูง อะแดส จัดมาครบใน ฮุนได Smart Sense ซึ่งมีทั้งระบบช่วยเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา กล้องมองภาพด้านหลัง ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ระบบ ปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบป้องกันการเปิดประตูเมื่อมี รถวิ่งมาด้านข้างนะครับ และระบบช่วยเตือนอาการเมื่อยล้า นี่ก็คือ ฮุนได เครต้านะครับ ซึ่งมีการปรับโฉม นะครับ ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็น เอส ยู วี จากสายพันธุ์เกาหลีนะครับ ซึ่งนำมาลุยตลาดในเมืองไทยนะครับ โดยรุ่น Black Edition นะครับ มีแค่ ห้าสิบ คันเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูตาม โชว์รูมของฮุนไดนะครับ ซึ่งขณะนี้มีการทยอยเปิด หลายแห่งนะครับ